ในป่าใหญ่ที่เขียวขจี สดชื่นด้วยกลิ่นดอกไม้และเสียงนกร้อง มีช้างน้อยชื่อว่าปันปันอาศัยอยู่ เขาเป็นช้างที่มีหัวใจอ่อนโยน ชอบช่วยเหลือเพื่อนสัตว์อยู่เสมอ เช้าวันนี้อากาศสดใส ปันปันจึงออกเดินเล่นด้วยความสุขใจ ท้องฟ้าค่อยๆมืดลง เมฆฝนลอยมาปกคลุม ฝนตกหนักจนป่ากลายเป็นโคลนตม เต่าตัวน้อยกำลังเดินกลับบ้าน แต่ดันลื่นตกลงไปในหลุมโคลน เขาพยายามตะเกียกตะกายขึ้นมา แต่ไม่สำเร็จ ช่วยด้วย ใครก็ได้ ช่วยเราที เต่าร้องเสียงดัง ปันปันได้ยินเสียงร้อง ก็รีบวิ่งไปดู เมื่อเห็นเต่าติดอยู่ในหลุมโคลน เขาไม่รอช้า ใช้ลำตัวช่วยพยุงเต่าอย่างเบามือ ไม่ต้องกลัวนะ เดี๋ยวเราจะช่วยเธอขึ้นมาเองปันปันพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน เต่ายิ้มดีใจขอบคุณมากนะ ปันปัน วันต่อมา ขณะที่ปันปันกำลังเดินเล่น เขาเผลอสะดุดก้อนหินก้อนใหญ่ ล้มลงไปอย่างแรง เขาเจ็บจนขยับไม่ได้ โอ๊ย เจ็บจังเลยปันปันครวญเบาๆ เสียงของปันปันทำให้เพื่อนเพื่อนได้ยิน เต่า กระรอก และนกต่างรีบวิ่งมา ปันปันล้ม เราต้องช่วยเขา กระรอกพูด ทุกตัวช่วยกันพยุงปันปันขึ้น และหายาสมุนไพรมาทาแผลให้ ปันปันมองเพื่อนเพื่อนด้วยสายตาเต็มไปด้วยความอบอุ่น ปันปันยิ้มด้วยหัวใจที่เบิกบาน ความเมตตาที่เขาเคยให้ กลับกลายเป็นพลังที่ได้รับคืน ความดีที่เราทำจะกลับมาหาเราเสมอปันปันพูดเบาๆกับตัวเอง แสงแดดอ่อนๆส่องผ่านยอดไม้ ทุกตัวในป่ายิ้มแย้มอย่างมีความสุข ข้อคิดถ่ายเรื่อง เด็กดีควรมีน้ำใจ ช่วยเหลือกันและกันนะจ๊ะ จำไว้นะ ความดีที่เราทำจะกลับมาหาเราเสมอ